มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อในโลกอนาคต คนรวยได้สร้างโลกใบใหม่ที่หรูหราขึ้นมา ไม่ว่าต้องการอะไรหรือเจ็บป่วยอะไรมา ที่นี่เนี่ยก็สามารถรักษาให้หายได้ทุกโรคส่วนพวกคนจนที่ไม่มีเงิน ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปบนโลกที่กำลังจะตายแห่งนี้ และเรื่องราวของพวกเขามันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 99 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆได้พร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Elysium กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 21 ที่โลกเนี่ยเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ มลพิษ และจำนวนประชากรที่เยอะจนล้น คนที่ร่ำรวยต่างพากันละทิ้งโลกไปอยู่บนสถานีอวกาศเอลิเซียม ที่โคจรอยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งที่นั่นมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง และก็มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่หรูหราและก็ทันสมัยอย่างสมบูรณ์ โดยพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่ลอสแองเจลิสในปี 2154 และหนังเนี่ยก็จะฉายเราเห็นถึงแม็กเด็กชายที่ถูกส่งจากเอลิเซียมให้กลับมาอยู่ที่โลก และเขาเนี่ยก็ได้เติบโตเป็นชายหนุ่มแล้ว และเช้านี้เขาเนี่ยก็กำลังออกไปทำงานที่โรงงานอามาไดแต่กลับถูกหุ่นยนต์2ตัวเข้ามาค้นกระเป๋า ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังรอขึ้นรถอยู่ ทำให้เขาเนี่ยก็ได้พยายามบอกว่าในกระเป๋าของเขาเนี่ยไม่มีอะไร และพอพูดไปแบบนั้น เขาเนี่ยจึงถูกพวกหุ่นยนต์ตีจนแขนหัก และพวกมันเนี่ยก็สั่งให้เขาไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์ด้วยทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน แทนที่จะได้ไปทำงาน โดยตัวของแม็กเขาเนี่ยก็ได้เจอกับเฟรย์พยาบาลของโรงพยาบาลอีกครั้ง โดยเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับเขาสมัยเด็กมาก่อน แต่ก็มีเวลาคุยกับเธอน้อยมาก เพราะว่าเธอในงานยุ่ง เขาเนี่ยก็เลยนัดเธอไปดื่มกาแฟด้วยกันวันหลัง เพราะเขาเนี่ยคิดถึงเธอมาก และหลังจากที่แม็กเขาเนี่ยได้ทำแผลที่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์เพื่อจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น และตัวของแม็กนั้นเขาเนี่ยก็เคยทำผิดฐานลักขโมยรถทำร้ายร่างกาย และขัดขืนการจับกุมจนโดนทำโทษทัณฑ์บนมาก่อน ทำให้ในคราวนี้เขาเนี่ยจึงถูกยืดเวลาทำทัณฑ์บนเพิ่มไปอีกถึง 8 เดือน โดยที่แม็กเนี่ยก็ไม่มีโอกาสอธิบายอะไรเลย ยิ่งไปกว่านั้นเขาเนี่ยยังถูกหักเงินเดือนที่เขาได้ไปทำงานสายอีกต่างหาก และหลังจากนั้นในขณะที่แม็กเนี่ยกลับไปทำงานตามปกติ ที่ทางด้านของเอลิเซียม เดลคอตรัฐมนตรีกลาโหม เขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งมาว่ามียานเถื่อนจำนวน3ลำที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาในน่านฟ้าของเอลิเซียม โดยยานทั้ง3ลำก็ถูกแจ้งเตือนให้ออกไปจากน่านฟ้า แต่ทว่าทุกลำเนี่ยก็ยังคงมุ่งหน้าตรงเข้าไป ทำให้ครูเกอร์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพลเรือนที่ประจำอยู่ที่โลก จึงได้รับคำสั่งให้ยิง missile ใส่ยานทั้ง3ลำในทันที และเพราะคำสั่งนั้นจึงทำให้ยาน2ลำเนี่ยถูกยิงร่วง เป็นผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 46 ราย ส่วนยานลำที่3เนี่ยก็สามารถหลบหลีก missile ก่อนจะเข้าไปยังชั้นบรรยากาศของเอลิเซียม และก็สามารถลงจอดได้ โดยคนจากโลกเนี่ยก็ได้ถูกเกณฑ์ให้ลงมาจากยานอย่างรวดเร็ว และก็มีจำนวนหนึ่งถูกตามจับไว้ได้ และก็เสียชีวิตไปอีกจำนวนหนึ่ง และก็สามารถหลบหนีไปได้2คน โดย2คนที่หนีไปได้นั้น เป็นแม่กับลูกสาว โดยผู้เป็นแม่ เธอเนี่ยก็ได้พาลูกสาวไปเข้าเครื่องรักษาอัตโนมัติ เพื่อจะซ่อมกระดูกที่หัก จนลูกสาวของเธอเนี่ยกลับมาเดินได้ตามปกติ ก่อนที่ทั้งสองจะถูกจับตัวได้ด้วยเหมือนกัน โดยทั้งหมดก็ได้ถูกพาไปยังกองในประเทศ และก็ส่งตัวกลับออกไปจากอีลิเซียมเดี๋ยวนั้นทันที ส่วนที่ทางด้านของแม็ก หลังจากที่เขาเนี่ยเลิกงาน ในวันนี้เขาเนี่ยก็ถูกคูริโอเพื่อนเก่าของเขามาชวนไปขโมยรถในคฤหาสน์ดูด้วยกันในวันพรุ่งนี้ แต่แม็กเนี่ยก็ปฏิเสธไป เพราะเขาเนี่ยไม่อยากกลับไปเข้าคุกอีกแล้ว และต่อจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ในวันนี้แม็กเนี่ยก็ได้ไปทำงานตามปกติ แต่ทว่าประตูเตาเผาตรงที่เขายืนทำงานอยู่ มันเนี่ยก็เกิดขัดข้องทำให้หัวหน้าเนี่ยจึงสั่งให้เขามุดเข้าไปเอาสิ่งที่ขัดประตูอยู่ออกทำให้พอเขาดึงสายออก ประตูเนี่ยก็ได้ปิดลงขังเขาไว้ในเตาเผาที่ทำงานต่อทันที หลังจากที่ประตูเนี่ยปิดลงไป ทำให้หลังจากนั้นไม่นานนัก แม็กเนี่ยก็ได้ถูกความร้อนเผาอยู่ในนั้น โดยเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าก็ได้รีบเรียกหุ่นกู้ภัยมาช่วยเขาอย่างเร่งด่วน ทำให้หลังจากนั้นแม็กเนี่ยก็ได้รับรังสีในขั้นที่เป็นอันตรายถึงชีวิต และเขาเนี่ยจะต้องตายภายใน 5 วัน เพราะว่าอวัยวะภายในของเขาเนี่ยล้มเหลวหมด แต่ทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้น คาไลเจ้าของโรงงานเนี่ยกลับไม่ได้ใส่ใจความเป็นความตายของเขาเลยสักนิด โดยตัวของแม็กเขาเนี่ยจึงได้รับแค่ยามาไว้กิน เพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้ปกติ จนกว่าเขาเนี่ยจะตายไปก็เท่านั้นเอง และในเวลาเดียวกันนั้น ที่ทางฝั่งของเดลาคอตตอนนี้นะครับ เธอเนี่ยก็ได้ถูกประธานาธิบดีพาเทลตักเตือน เรื่องที่เธอเนี่ยเรียกใช้สายลับอย่างครูเกอร์ ผู้ซึ่งมีความผิดทางอาญากว่า 15 คดี จนทำให้มีคนตายจำนวนมาก และเธอเนี่ยก็ถูกตักเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ว่าหากมีการทำอะไรเกินอำนาจหน้าที่อีก เธอเนี่ยจะต้องถูกปรับให้ออกในทันที ส่วนครูเกอร์เขานี่ก็ต้องถูกปลดประจำการโดยมีผลในทันทีเลยด้วย และการถูกปลดในครั้งนี้ก็ทำให้ครูเกอร์เนี่ยโมโห และก็โกรธแค้นคนที่เอลิเซียมเป็นอย่างมาก ส่วนที่ทางด้านของแม็กนั้น หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทราบข่าวร้ายแล้วนะครับ เขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านในสภาพที่แทบจะยืนไม่อยู่ทำเอาฮูริโอเนี่ยตกใจมาก แต่ก็รีบเอายาที่แม็กได้มาให้เขากินไปก่อน โดยแม็กเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยต้องไปหาสไปเดอร์เพราะมีเพียงเอลิเซียมเท่านั้นที่จะรักษาเขาได้ แม้ว่าเขาจะไม่มีเงินค่าตั๋วพอไปที่นั่นก็ตาม และในตอนนั้นเองเฟรเนี่ยก็ได้รับข่าวร้ายเช่นกันเมื่อโรงพยาบาลแจ้งว่าลูกสาวของเธอนั้นป่วยหนักและไม่มีทางรักษาให้หายได้ทำให้เธอเนี่ยก็เครียดมาก และที่ทางด้านของฮูริโอพอเวลาเนี่ยได้ผ่านไปสักพัก ในที่สุดนะครับฮูริโอเนี่ยก็สามารถพาแม็กไปหาสไปเดอร์จนได้ ทำให้แม็กเนี่ยก็เลยไปขอความช่วยเหลือว่าเขาเนี่ยต้องการตั๋วไปเอลิเซียมแลกกับการกลับมาทำงานชดใช้ให้ทุกอย่าง โดยพอสไปเดอร์รู้ว่าแม็กกำลังจะตายเขาเนี่ยจึงมอบงานใหญ่ให้แม็กทำหากว่าแม็กทำสำเร็จสไปเดอร์เนี่ยก็จะยอมให้ตั๋วกับเขาฟรีๆ โดยงานที่ว่าก็คือแม็กเนี่ยจะต้องจับตัวมหาเศรษฐีที่ลงมาจากเอลิเซียมเพื่อมาทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนจะปล้นข้อมูลออกมาจากหัวคนรวยพวกนั้นและก็เอาเลขบัญชีธนาคารรหัสผ่านข้อมูลเพื่อ login เข้าสู่เงินพันล้านมาให้ได้ โดยสไปเดอร์เขาเนี่ยจะให้หุ่นเหล็กกับแม็กเพื่อทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งไม่แพ้หุ่นยนต์เลย ทำให้แม็กเนี่ยก็เลยขอให้ฮูริโอต้องได้ตั๋วไปกับเขาด้วยและเป้าหมายที่เขาจะลงมือเขาเนี่ยก็ขอระบุเป็นคาไลเจ้าของโรงงานไร้หัวใจที่กำลังเดินทางไปขอต่อสัญญาโรงงานกับเดลคอตที่เอลิเซียมในตอนนี้ ซึ่งที่ทางด้านของเดลคอตนะครับตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังยื่นข้อเสนอแลกกับการต่ออายุสัญญาโรงงานของคาไลอยู่ว่าให้เขาเนี่ยหาวิธีเปลี่ยนประธานาธิบดีคนใหม่มาให้เธอ ทำให้คาไลเนี่ยก็เลยปฏิเสธไม่ออกและเขาเนี่ยจะต้องทำรัฐประหารโดยการเจาะเข้าระบบและก็ reset ข้อมูลใหม่ทั้งหมดให้เดลคอตเนี่ยสามารถตั้งตัวเองเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ให้ได้เขาเนี่ยถึงจะได้ผลประโยชน์จากงานนี้ด้วย และในขณะที่การคุยข้อเสนอเนี่ยกำลังดำเนินไป อีกที่ทางด้านหนึ่งแม็กเนี่ยก็กำลังรับการผ่าตัดเพื่อยึดหุ่นเหล็กเข้ากับร่างกายของเขา โดยหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะครับมันเนี่ยก็ทำให้เขาลุกขึ้นมาเดินเหินได้ปกติไม่เหมือนคนป่วยอีกต่อไปและเขาเนี่ยก็พร้อมออกไปทำภารกิจได้ในทันทีซึ่งในขณะนั้นทางด้านของคาไลเขาเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาทำการเจาะเซิร์ฟเวอร์และก็ reboot ระบบเสร็จแล้วโดยเขาเนี่ยก็เตรียมขึ้นกระสวยออกจากโลกไปอีกครั้ง โดยทางด้านของแม็กที่รออยู่นอกโรงงานแล้วเขาเนี่ยก็ได้ยิงกระสุนใส่กระสวยเพื่อให้เครื่องตกและเขาเนี่ยจะได้เข้าไปเก็บข้อมูลจากคาไลได้ โดยพอเดลคอตได้รับแจ้งว่าคาไลเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายเธอเนี่ยจึงรีบติดต่อไปหาครูเกอร์เพื่อขอความช่วยเหลือในทันทีโดยเธอเนี่ยจะคืนตำแหน่งงานให้เขาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน โดยในตอนนี้กระสวยของคาไลมันเนี่ยก็ได้ไปตกอยู่ในบริเวณที่โล่งแห่งหนึ่งโดยแม็กและพวกที่ตามมาก็ได้พยายามจะจู่โจมแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ถูกหุ่นยนต์จากกระสวยลงมาสกัดเอาไว้เสียก่อน และระหว่างที่ยิงสู้กับหุ่นยนต์กระสุนเนี่ยก็ได้พลาดไปถูกคาไลเข้านัดหนึ่งโชคดีที่กระสุนเนี่ยไม่ได้ถูกหัวของเขาครับแต่มันเนี่ยก็ถูกหัวใจทำให้อาการของคาไลนั้นหนักพอสมควร ทำให้หลังจากนั้นพวกแม็กเนี่ยก็เริ่มทำการดูดข้อมูลออกมาจากหัวของคาไลกันทันทีแต่ทว่าข้อมูลเนี่ยก็ไม่สามารถโหลดได้สำเร็จเพราะว่าตัวของคาไลเขาเนี่ยได้ทำการปกป้องข้อมูลเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้และนั่นเนี่ยก็ยังทำให้แม็กต้องปวดหัวแทบระเบิดเพราะเขาเนี่ยถูกเชื่อมต่อเข้ากับหัวของคาไลโดยตรง และหลังจากนั้นเพียงไม่นานครูเกอร์เนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงครับทำให้พวกเขาเนี่ยจึงต้องรีบเผ่นหนีเอาตัวรอดกันก่อน โดยรถของฮูริโอก็ได้ถูกครูเกอร์ยิงจนคว่ำ ทำให้แม็กที่คลานออกมาจากซากรถเขานี่ยังถูกครูเกอร์เข้ามาแทงเข้าที่ท้องอีก ส่วนทางด้านของฮูริโอที่พยายามจะช่วยแม็กเขานี่ก็ได้ถูกครูเกอร์ฆ่าตายไป และพอเป็นแบบนั้นแม็กนี่ก็เลยฮึดลุกขึ้นสู้จนทำให้ครูเกอร์เนี่ยล้มลงได้ก่อนที่เขาเนี่ยจะรีบวิ่งหนีไป แต่ทว่าทางเดลคอตเธอเนี่ยก็ได้สั่งให้ครูเกอร์ตามไปสังหารแม็กให้ได้เพราะเขาเนี่ยได้ข้อมูลไปแล้วโดยห้ามทำให้สมองของแม็กเนี่ยเสียหายโดยเด็ดขาด ส่วนที่ทางด้านของแม็กหลังจากที่เขาเนี่ยได้หนีครูเกอร์มาแม็กเนี่ยก็ได้หนีเข้าไปในชุมชนที่คนพลุกพล่านและเขาเนี่ยก็ได้คุณยายใจดีคนหนึ่งช่วยให้เขาเนี่ยเข้าไปซ่อนอยู่ใต้เกวียนของเธอทำให้ยานของครูเกอร์เนี่ยหาเขาไม่เจอ โดยหลังจากนั้นคนของครูเกอร์เนี่ยก็ได้สืบรู้มาว่าแม็กเนี่ยได้โหลดข้อมูลการ reboot ระบบมาจากหัวของคาไล แปลว่าตัวของแม็กนั้นเขาเนี่ยมีกุญแจการเข้าครองเอลิเซียมอยู่ในหัวเรียบร้อยแล้ว และเมื่อได้รู้แบบนั้นทำให้ครูเกอร์จึงเร่งมือตามหาตัวแม็กเป็นการเร่งด่วนและยังได้ปล่อยโดรนจำนวนหลายลำออกไปค้นหาด้วย และที่ทางด้านของแม็กนั้นหลังจากที่เขาได้หนีมาสักพักเขาเนี่ยก็ได้พาตัวเองที่เจ็บหนักมาหาเฟรที่โรงพยาบาลทำให้เฟรเนี่ยจึงพาเขากลับมารักษาที่บ้านของเธอครับและเขาเนี่ยก็เล่าให้เธอฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนจะได้รู้จักกับมาทิลดาลูกสาวของเฟรที่เป็นลูคีเมียระยะสุดท้ายแต่เขาเนี่ยก็ต้องรีบออกมาจากบ้านของเฟรเพราะกลัวว่าถ้าครูเกอร์ตามมาเจอสองแม่ลูกเนี่ยจะเป็นอันตรายไปด้วย แต่พอเขาออกมาแม็กเนี่ยก็ได้ถูกโดรนลำหนึ่งบินมาเจอเข้าแม้ว่าเขาเนี่ยจะทำลายมันได้แต่ครูเกอร์เนี่ยก็เจอตำแหน่งของเขาแล้วก่อนที่พวกของมันจะได้บุกมาถึงบ้านของเฟรเพื่อคาดคั้นถามหาตัวแม็ก และด้วยความกลัวว่ามาทิลดาจะถูกทำร้ายเฟรเนี่ยจึงบอกไปแค่ว่าเขาได้บาดเจ็บและแค่มารักษาตัวและตอนนี้เนี่ยก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ทว่าสุดท้ายครูเกอร์เนี่ยก็จับตัวสองแม่ลูกขึ้นยานเพื่อไปกับเขาด้วยจนได้ ส่วนที่ทางด้านของแม็กหลังจากที่เขาออกมาจากบ้านของเฟรเขาเนี่ยก็ได้กลับมาหาสไปเดอร์ก่อนจะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยการบินถูกปิดกั้นและสัญญาณเนี่ยก็ถูกตัดไปหมดแม้จะมีตั๋วแต่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถออกเดินทางไปไหนได้ และพวกเขาเนี่ยก็ได้เปิดดูข้อมูลที่แม็กได้มาก็จะพบว่ามันเนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับ reboot ระบบของเอลิเซียมและตัวของสไปเดอร์เขาเนี่ยก็ได้บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยจะสามารถช่วยชีวิตทั้งแม็กและก็คนบนโลกได้แต่มันเนี่ยก็ไม่สามารถคัดลอกเอาไว้ได้เพราะถ้าตกไปอยู่ในมือของคนไม่ดีเข้าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ออกไปไหนอีกตลอดกาล และเมื่อยังไม่สามารถไปเอลิเซียมได้ทำให้แม็กเนี่ยจึงเดินออกมาด้วยความหงุดหงิดโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเนี่ยได้ถูกสไปเดอร์ติดเครื่องติดตามตัวเขาเอาไว้แล้ว โดยหลังจากที่แยกกับสไปเดอร์ออกมาหลังจากนั้นแม็กเนี่ยก็ได้ติดต่อเรียกให้ครูเกอร์มาหาตัวเองเพราะครูเกอร์เนี่ยออกอุบายว่าเขาเนี่ยจะพาแม็กไปรักษาที่เอลิเซียมและแม็กก็เพิ่งจะรู้ว่าเฟรกับมาทิลดาได้ถูกจับตัวมาอยู่บนยานแล้ว โดยเมื่อครูเกอร์ได้ส่งสัญญาณไปบอกว่ากำลังจะพาแม็กไปที่เอลิเซียม เดลาคอตจึงทำการเปิดน่านฟ้าให้ทำให้สไปเดอร์ได้อาศัยจังหวะนี้ออกยานตามไปในทันที โดยบนยานแม็กเนี่ยก็ได้พยายามปกป้องไม่ให้คนของครูเกอร์ทำอะไรเฟย์กับลูกสาว โดยทางด้านของครูเกอร์มันเนี่ยก็คิดจะเอาข้อมูลจากหัวของแม็กจึงได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น และระเบิดที่แม็กเอามาด้วยก็ได้ระเบิดใส่หน้าของครูเกอร์ก่อนจะทำให้ยานเสียหายจนตกลงมาบนเอลิเซียมพอดี และเมื่อเป็นแบบนั้นแม็กเนี่ยจึงให้เฟรรี่พามาทิลดาไปหาเครื่องรักษาก่อนส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะอยู่ต่อสู้สกัดพวกของครูเกอร์เอาไว้เอง แต่ทว่าทางด้านของเฟรเธอเนี่ยก็ถูกช็อตไฟฟ้าจนสลบไปก่อนที่เธอเนี่ยจะได้ทำการรักษาให้ลูกสาว และตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าทั้งแม็กและสองแม่ลูกจึงถูกพาตัวมาหาเดลาคอตด้วยกันทั้งหมด และเมื่อมาถึงแม็กเนี่ยก็ได้ถูกมัดเอาไว้กับเตียงอย่างแน่นหนาเพื่อจะได้ถูกดึงข้อมูลในหัวออกมาตามคำสั่งของเดลาคอต ส่วนที่ทางด้านของสองแม่ลูกพวกเธอเนี่ยก็ได้ถูกพาตัวไปขังไว้อยู่ที่อีกห้องหนึ่ง ส่วนอีกที่ทางด้านที่ยานของสไปเดอร์หลังจากที่เขาเนี่ยออกตามแม็กมาเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงเอลิเซียมแล้วในตอนที่ฟ้ามืด และในขณะนั้นแม็กเนี่ยก็กำลังจะถูกดึงข้อมูลส่วนครูเกอร์เขาเนี่ยก็กำลังถูกรักษาใบหน้าที่เสียหายยับเยินจนเขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างไม่น่าเชื่อ และพอเขาถูกรักษาหายเขาเนี่ยก็ได้แทงคอทำร้ายเดลาคอตพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องออกไปจัดการฆ่านักการเมืองของเอลิเซียมให้หมด โดยในขณะนั้นเฟรเนี่ยก็พยายามจะช่วยเดลาคอตอยู่และแม็กเนี่ยก็ได้หนีออกมาจากห้องผ่าตัดได้ โดยเดลาคอตเนี่ยก็ไม่ให้เฟรรักษาตัวเองทำให้สุดท้ายเธอเนี่ยก็สิ้นใจไป และที่ทางด้านของแม็กเขาเนี่ยก็ได้กินยาไม่กี่เม็ดที่เหลือเข้าไปจนหมดก่อนจะรีบไปช่วยเฟรกับลูกทำให้พวกเขาจึงโดนครูเกอร์ไล่ล่าตามมาและเมื่อเป็นแบบนั้นแม็กเนี่ยจึงต้องให้เฟรพาลูกแยกไปหาเตียงแพทย์กันเองก่อน และในจังหวะนั้นทางด้านของสไปเดอร์กับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเจอแม็กเข้าเขาเนี่ยจึงขอให้สไปเดอร์ช่วยคุ้มกันเฟรกับลูกให้ไปให้ถึงเตียงแพทย์หน่อย ทำให้สไปเดอร์เนี่ยจึงส่งลูกน้องให้ไปช่วยเหลือเธอหนึ่งคน และแม็กกับสไปเดอร์พวกเขาเนี่ยก็ไปหาทางเอาข้อมูลออกจากหัวของแม็กกันต่อ แต่ในจังหวะนั้นพวกเขาเนี่ยก็ถูกครูเกอร์เข้ามาขวางเอาไว้โดยครูเกอร์เนี่ยก็พยายามจะโจมตีเพื่อฆ่าทั้งสองคนและมันเนี่ยจึงสู้กับแม็กอย่างดุเดือด และทั้งสไปเดอร์กับแม็กพวกเขาเนี่ยต่างบาดเจ็บกันไม่น้อย และครูเกอร์เนี่ยก็คิดจะโยนระเบิดใส่แม็กแต่ทว่าตัวของแม็กเขาเนี่ยก็สามารถจับครูเกอร์เหวี่ยงให้ตกไปจากสะพานได้พร้อมกับระเบิดของมันทำให้ครูเกอร์เนี่ยก็เลยตกลงไปก่อนจะถูกระเบิดของตัวเองระเบิดใส่จนตาย โดยหลังจากที่ครูเกอร์เนี่ยถูกกำจัดลงไปทำให้หลังจากนั้นแม็กกับสไปเดอร์พวกเขาเนี่ยก็สามารถไปถึงคอมพิวเตอร์หลักกันได้แล้วซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เฟรเนี่ยก็พามาทิลด้าไปถึงเตียงแพทย์ได้แล้วเช่นกัน และหลังจากนั้นการ reboot โปรแกรมเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่ถ้าว่าการ reboot โปรแกรมนั้น มันจะทำให้แม็กตาย เพราะมันเนี่ยเป็นการป้องกันข้อมูลที่คาไลตั้งเอาไว้ และแม็กเนี่ยก็รู้ดีทำให้เขาเนี่ยจึงวิทยุไปหาเฟย์เพื่อบอกลา ก่อนที่เขาเนี่ยจะทำการกดปุ่ม reboot ระบบ โดยหลังจากที่กดปุ่มไป เอลิเซียมเนี่ยก็ได้ถูก reboot เรียบร้อย และเฟย์เนี่ยก็สามารถเพิ่มชื่อมาทิลดาเข้ามาเป็นพลเมืองใหม่ได้ และเตียงแพทย์ก็ได้ทำการรักษาเด็กหญิงจนหายดี ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ พวกนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจับกลุ่มสไปเดอร์ได้ เพราะตอนนี้คนบนโลกทุกคนได้กลายมาเป็นพลเมืองของเอลิเซียมไปแล้ว และยานพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายลำก็ได้ถูกส่งออกไปยังโลก เพื่อทำการรักษาผู้ป่วยจำนวนมาก โดยทุกคนก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้เท่าเทียมกัน และทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นได้แบบนั้น มันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแม็กที่เขาได้ยอมเสียสละตัวเอง และทำการ reboot ระบบเพื่อโลก และตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้สิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไปแล้ว ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าเอลิเซียม โดยผมหลังจากที่ได้ดูเนี่ยก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้มากเลยครับ มันเนี่ยเป็นหนังแนวโลกอนาคตอีกเรื่องเลย ที่ผมเนี่ยมองว่าดี ถ้าใครเนี่ยกำลังมองหาหนังที่บู๊มันๆ topic แปลกๆอยู่ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่อยากแนะนำเลยครับ และถ้าความเป็นจริง โลกของเราในอนาคตเนี่ยต้องกลายเป็นแบบในหนัง เพื่อนๆเนี่ยว่าพวกเราจะได้ไปเป็นประชากรของเอลิเซียมกันไหมครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยว่าน่าจะไม่ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ดูจบแล้ว มีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 6.6 เต็ม 10 คะแนนเลยครับ ส่วนใน Wanna Tell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ